สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวชุดเซตระดับทองกับ M4 คัมภีร์เสือโคร่งนะคะ ของเราสามารถสุ่มได้ไปจนถึงวันที่ 21 กุมภาพันธ์ก่อน 7 โมงเช้านะคะ แล้วก็จะมีเซตใหม่เข้ามาในวันเดียวกันตอน 7 โมงนะคะ ของใหม่ที่จะเข้ามาก็ spoil ไปแล้วเนาะ สามารถไปดูกันได้ สำหรับของที่วนกลับมาก็น่าจะมีแหละ แต่พี่ไม่แน่ใจนะคะว่าจะเป็นชุดเซตไหน แต่มันเคยหลุด spoil มาจะเป็นชุด เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่ขอดูแป๊บนึง น่าจะเป็นพ่อหนุ่มเท้าไฟนะคะ แต่มันไม่เข้าธีมมันก็เลยไม่ได้อยู่ในอัลบั้ม ชุดนี้นะคะ นักสู้สายฟ้า มากับคานะคะ ตอนแรกที่หลุด spoil ก็จะเป็นเซตนี้เลย แล้วก็พอหลังจากนั้นเขาก็บอกว่ายังไม่ confirm นะคะว่าจะเป็นเซตนี้จริงๆหรือเปล่า ถ้าเป็นจริงๆก็ดี เพราะว่าอยากได้รองเท้าอยู่พอดีนะคะ <laughs> แล้วก็อัญมณีรอบนี้สามารถแลกเป็นอัญมณีในวงล้อต่อไปได้นะคะ ก็จะมีกิจกรรม pre-order เหมือนเดิมให้เราได้แลกนะ น่าจะก่อนวงล้อมาประมาณ 7-10 วันประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรีวิวชุดกันในเกมนะ จริงๆอ่ะพี่ชอบชุดผู้ชายเว้ย ขอเปลี่ยนก่อนละกัน มันจะมีท่าถือปืนพิเศษเนาะ M4 นะคะ เนี่ย ถ้าถือปืนเขาก็จะโชว์ด้านเสือออกมานะคะ มันก็จะสวย แต่พอใส่ชุดอื่นเนี่ย มันก็ไม่ถือนะ เห็นไหม มันไม่ใช่ไม่ถือ มันถือแต่มันถืออีกด้านมา มันทำให้ความสวยหายไปนะ นี่ เห็นปะ พอใส่ชุดเขา มันก็จะสวยแบบนี้เลย สวยจึ้ง ในส่วนของแว่นตานั้นสามารถใส่ได้นะคะ ทุกแว่นตาเลย แต่หน้ากากนี่ไม่ได้นะ โอเค เดี๋ยวไปรับชมกันนะคะ
Welcome to PUBG Mobile. We will be taking off soon. Be prepared.
จะได้ถือปืนไหมน้อ เลือกไม่ได้เลยดิเวลาลงอะ ยิงอีรันเกลนะ โอ้โห 40 คนเงี้ย อ้าวหายไปไหนแล้ว ไอตัวเมื่อกี้ที่ยิงไปเหรอ M4 ฉันอยู่ไหน สูงจังเลย ลงรอบไหนก็ไม่ได้จับ M4 แล้วอยากถือ M4 วิ่งยิงชิวๆเลย แต่ไปอีกรอบนึงอะไปโดนไม่ถึงมา ลงที่ไหน คนหรือบอทนั่นอะ เหมือนบอท เบอร์หนึ่งเบอร์อะไรเบอร์สามยิงคน พอจะถ่ายคลิปก็เป็นอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ถือ M4 คนนั้น เพื่อนเขาอยู่ไหน
I got supplies.
เฮ้ยหายไปไหนอ่ะ เฮ้ยเจอ M4 แล้ว แล้วคนนั้นไปไหน ทำไมมันหน่วงมากเลยเนี่ย
Help! Marked a location. Watch out!
<laughs> เกือบไม่รอด อุ้ยหน้าแทบจะซุกหิน <sighs> ผิดพลาดทางเทคนิคนะนึกว่าตัวนู้นน็อกแล้วไงไม่แยะลืมดู <laughs> โอ้ย หวานเจี๊ยบ เล่นรีวิกอะต้องระวังหลังดีๆนะ และยิ่งเหาะได้อย่างเงี้ยยิ่งดูไม่รู้เรื่องอะ ต้องขึ้นบน
Marked a location.
คนละตี้กันเหรอเขาล้านของเราเหรอ แล้วอีกคนอยู่ไหนอะ
Watch out! Watch out! Help! Help!
ห่อไปไหนวะนะ
Help!
ไหนนะ
ฉันขอโทษจริง ๆ
เพื่อนอยู่ตรงนี้เหรอ อุ้ย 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 ที่หอก็หมดเวลา ชุบ อุ้ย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 
I'm recalling a teammate. Watch out!
ให้มันยิงกันไปก่อนให้มันยิงกันไปก่อน
Thanks.
อ้าว บีไปไหนแล้ววะ
รอก่อน Help! Watch out!
อุ๊อุ๊
Marked a location.
คนละตี้กันหมดเลยนี่หว่า วิเครื่องร้อนอ่ะ อุ้ย เฮ้ย
Help!
โอ้โหสองทาง ให้ตายเถอะเอาไปเลยเอาไปเลย
Don't give up. Your teammates can still recall you. I'm recalling a teammate. Help!
เอา เบอร์สามหลุดเหรอ
Thanks.
เบอร์สามอยู่ๆก็ยืนนิ่งเฉยเลยอะน่าจะโดนหลัง แล้วเราจะไปไหนได้วะเนี่ย อยู่ข้างบนนี้ได้ไหม จะเป็นเป้าสายตาว่าเขาอยู่ข้างบน โอ้ย อยู่ไหนกันวะ จะบ้า มีเสาเดียวในวงใช่ไหมเนี่ยอุ๊ย
Help!
อุ๊ย อุ๊ยไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวนะรีวิกอะ โดนหลอยตลอด <laughs> พอละทุกคนขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้เหนื่อย เหนื่อยมาก